ถ้าเรานั่งพื้น ลุกก็จะลำบากนะฮะ บางครั้งมันก็จะปวดเมื่อย ลุกแล้วยืนก่อนแล้วค่อยก้าวเดิน เพราะบริเวณที่ทางวัดได้เตรียมไว้ อยู่บริเวณด้านข้างศาลา บางทีลุกนั่งก็เกิดอาการลำบากสำหรับผู้ที่สูงอายุ เรานั่งได้เลย
เดี๋ยวเด็กคนถึงจะพอ
ที่ลอย
ขอให้ร่มเย็นเป็นสุข ทำงานราบรื่น
หลบร่มก่อน
ใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วพลิ้วลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบายอ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
น้ำมาค่ะ
นี่เรามีน้ำปะ ไปดูมันมีปะ
งวงงวง สูบน้ำใหญ่เลย ช้างก็ได้ค่ะ
ได้ ครับข้าวเหนียวเลย สำคัญที่สุดแล้วสุขภาพเลยเนาะ
เออ
ขออนุญาตเรียนเก่ง
เอออย่าให้มีโรคมีภัยกันนะลูกนะ
ครับครับ เดินทางให้ปลอดภัยเนาะ
เออใช่อุ้ยแม่
ๆเดินทางกลับทีไรเหมือนยายเลย
สวดมนต์ สวดมนต์รู้
เอาเหรอ
ลูกหลาน
เดี๋ยวค่อยกลับไปมา
ชื่ออะไรว่าหมดแหละ
ใช่
จะไปรถอะไรบอกหมดเออ เดินทางปลอดภัย
ลงหัวลง
พี่เจนหันนั่งหันไปหาพี่น็อตอยู่
เออ ให้หนูเป็นเรียนเก่งๆนะโตขึ้นให้เป็นเจ้าเป็นนายคน
ใช่นั่งรถไปแล้ว
หวังอะไรก็ได้สมปรารถนา
ผมก็นั่งรถไปแล้ว
ไม่เป็นไร
โตขึ้นให้มีแฟน
รถที่ไหนที่บ้าน
รวยๆนะลูก
ที่
อ๋อ
ที่บ้านบ้านบ้าน
สวยๆรวยๆหล่อ
บ้านยาย
รถใหม่ได้ไม่เป็นไร
ๆเออสุขภาพแข็งแรงนะลูกเรียนหนังสือเก่งๆนะ
คุณน็อต
เอาคนนี้ต้องให้
อะไรเนี่ย
ตรงนี้คนนี้ต้องให้หน้าที่การงาน เออเจริญรุ่งเรือง
เป็น
จ้ะ
เจ้าของบริษัท
เป็นใหญ่เป็นโต
เป็นเจ้าของบริษัท
โอเค
เป็นเงินทองไหลมา
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
แข็งแรง
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
บริษัท
ซีโอคนใหม่
ซีโอคนใหม่
ซีโอหรือลีโอลูก
น้องหมูน้องมอสจะเอา
นั่งเครื่องอยู่ตรงหน้า
ให้หลานสุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆ
เรียนเก่งเก่ง
โตขึ้นให้เป็นเจ้าเป็นคนนายคน
ใช่
เรียนเก่งๆ ไม่ให้ดื้อ
เป็นร่มโพร่มไทร
พี่มอสดูหลานหน้า
ไม่ดื้อดี
นึกถึงย่าไหม
ไม่ดื้อแล้วแต่จะระวังหน่อย
อยู่กับย่าไงสองคน
เขากลับเข้ามานะเขามาเล่าใหญ่เลย ให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะลูกนะ ให้รวยๆอย่าเจ็บอย่าไข้ หวังสิ่งใดก็ได้สมปรารถนาทุกอย่างหน้าที่การงาน
ไว้ให้กันเลย
เมาจังไม่มี มันเปาตายตายไม่ได้หมดให้เหลือ ไม่ต้องเหลือกัน
ไม่ต้องไม่ต้องแล้ว
จะล้างทีหลังก็ได้
เออ
อย่ามือลองสิลูก เหรอ
ก็แกก็ยื่นมาหน่อยสิ มัน
เป็นไร
เดี๋ยวจะหัวทิ่ม
ไหนว่านอนก่อน
มา
อันนี้ของคุณยาย หมอก็เลี้ยงลูกได้ยายเอ้ย
มีอะไร
เลี้ยงไม่ได้ก็ตายกันหากันหมดแล้ว
อะไร
อะไรวะ
แมลงมา
ขนุน
ที่เซเว่นอ่ะ
เออ
แรงสักล้าน
เห็นน้ำมืออะไร
2 ล้าน ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
งวดนี้ไม่ได้
ไม่ได้หรอกเอาไปขึ้นแผนแล้วไปบอกไปของ อยู่ในเครื่องหนู
งวดนี้โกง
โกง
หายปวดปวดทุกอย่าง
น้ำมันน้อย
ทุกวันปวดทุกอย่าง
เอาน้ำมาเติม
หายถ้าตายอะหาย
โทรศัพท์ระวังอ่ะน้ำ
ถูกแน่นอน
แกก็ตังออกก็จะวางมันเนี่ยมันจะเปียก เออ
อย่าดื้อนะยาย
เด็กๆไปว่า
ยายไม่ดื้อ
ก้มหัวลงแข็ง
ไอ้
หลานตะกตันดู
นะ
ว่าไง
นะไอ้อะไรวะ
ให้ตาสุขภาพแข็งแรง
ว่ามาเดี๋ยวผม ได้ยาย ไอ้เอาเปิดก๊อกเนี้ยจะไปเอาน้ำไม่นู้น
เอาไม่ได้มีคำว่าอะไรเลย
พูดกับตาดิไม่พูดกับยาย
เรียนเก่งๆนะ
กินน้อย
อันเดียวรถ
เอาตักไม่ต้องไปตักเต็มจนขนาดนั้น
ว่าไง ขอให้หนูเรียนเก่งสุขภาพแข็งแรงแรงนะอย่าย้อนเก่งให้น้ำตาร่วงนะ ให้เป็นเด็กดีนะ
ไปนะลอยไปยัง
ขอให้อ่านสมองแข็งแรง
ไปตลอด
ดูกันหน่อย
อร่อย รถแล้วรถ
ซีนดาวยังว่ายายจะพูดว่าอะไร
เลยเรียนแม่
เฮ้ยเหมารถบัสเลยเนี่ย
ขอให้ตา
ออกมาก็หาออก
เป็นเด็กดี
ไปหนูจะได้มาขอตังตา
ออกมาก็หา
ไปพี่ดิม
ไอ้ยิ้ม เลยอ่ะ ของทั้งร้านทั้งคน หมดทั้งร้านหมดทั้งคนไปตาไงสุขภาพแข็งแรงนะตาถูกรางวัลที่หนึ่งสักที
โอ้พี่ทำหมดแล้ว
ที่สบาย
นับเลยนับเตรียมแจก
ไม่เจ็บไม่ปวดนะ เลี้ยงยายนะ ใครเรียกใครกันวะ พี่ไปนู่นนู่น ไหนมา ยาย ยายมาก บ้าแล้ว
แล้วก็น้ำล้างเท้าเอาไปกินเพราะว่ามีประโยชน์
นี่มันต้องทำแบบนี้เว้ยยาย
ดีนะ
ไอ้กำไรสองตีนไม่กำไร
มันต้องสองตีน ตรงนี้
ใส่พระเปล่า
มันรวดไม่เป็นไรไอ้กำไรได้
เราล้างอะไรวะ มันมาโฉบเฉี่ยวใกล้อะไรขนาดนี้
ตาปะไอ้ขาวมันเป็นไรอ่ะ ขาวมันไม่สบายเยอะมากเลย
ตายแล้ว
ทีนี้สงกรานต์กันเลย
ถูกตามันถูกเขากัด
โอ้ยไม่กลับมาเยอะตา
อะไร
แล้วมียาทาแผล โอ้รถก็จะชนมันทีเนี้ยตาเสีย
โอ้ยบ้ามันเห็น
รักมากมาย
ไอ้โอ้ยมันหาตอนสีตามเสียแล้ว
ตอนนั้นทำไมไม่บอกวะ
อะไร
รักษา
สองตีนนะตา
ฮะ
แผลสองตีน
ตาดำนะเว้ย
มาถูตีนขาวหน่อย ขาวเลย ลุงเรืองนะลูกนะ จ้า ยายจ๋า
จะยกยายยกมาหรือขายายดู
ขายาย
ไม่
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วพลิ้วลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
คู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินคลายคนทันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปค้าง ภาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเนี่ยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเนี่ยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ